มีแต่คนชมค่ะว่าผิวสวยขึ้นมากๆ แล้วก็มีออร่านะคะ เรารู้สึกว่าเออเรามีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ฟินมากนะจ๊ะ คิดว่าสาวๆ ทุกคนต้องการแน่นอนค่ะ จากคนที่ติดน้ำตาลมา สามสิบ กว่าปี ใน สิบสี่ วันเขาหยุดน้ำตาลได้เลย แต่ปรากฏว่าใน สิบสี่ วันพี่เก๋น้ำหนักลดลงไป สอง โลค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ครูบุตรค่ะ Laughter and Gut Health Coach โค้ชสุขภาพด้านลำไส้เจ้าตำรับ Food Combination แห่งเมืองไทย เจ้าของเพจ Healthy Living by Bud ค่ะ ก็หลายๆคนนะคะก็จะทราบแล้วว่าบุตรเนี่ยได้ร่วม สิบสี่ วัน Reset ด้วยหนึ่งเซียมาค่ะ วันนี้นะคะบุตรก็จะมารีวิวผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะสำหรับบุตรเองนะคะ สาม อย่างหลักๆเลยที่บุตรได้รับก็คือ หนึ่ง ค่ะ ผิวดีขึ้นมาก จะบอกว่าในตลอด สิบสี่ วันแล้วหลังจากนั้นนะคะบุตรแทบไม่แต่งหน้าเลย เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ต้องแต่งก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีแต่คนชมค่ะว่าผิวสวยขึ้นมากๆ แล้วก็มีออร่านะคะ เรารู้สึกว่าเออเรามีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ฟินมากนะจ๊ะ คิดว่าสาวๆทุกคนต้องการแน่นอนค่ะ สอง ค่ะ บุตรรู้สึกว่าบุตรกินน้อยลงค่ะ ไม่ได้รู้สึกค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ปกติเนี่ยฟาสสิบหก ชั่วโมงไม่ค่อยสำเร็จหรอกค่ะ เพราะว่ามันจะอยากกินนู่นกินนี่อยากกินระหว่างมื้อตลอดเวลา แต่ในช่วง สิบสี่ วันค่ะ สอง มื้อสบายๆ หยุดกินก่อนเวลาด้วยบางวัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ เอาจริงๆตัวตัวบุตรเองบุตรจะไม่ได้น้ำหนักลดลงนะคะ เพราะว่าปกติก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว ในช่วง สิบสี่ วันไม่ได้ทำอะไรมากกว่าเดิม ก็แค่มีดื่มหนิงเซียมากขึ้นนะคะ แต่หลายๆคนน้ำหนักลดลง เดี๋ยวเราไปดูรีวิวของท่านอื่นด้วยนะคะ อย่างที่สามค่ะ รู้สึกว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนค่ะ คือเป็นการปรับพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าเดิมค่ะ โอเค แน่นอนปกติบุตรจะเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้ว แต่ก็มีหลายๆ ครั้งค่ะ ที่เราอารุมอร่วย หรือว่าแบบเออไม่เป็นไร อันนี้ชิมนิดๆหน่อยๆ หรือบางอย่างมีกลูเตน บางอย่างมีสารคงตัว บางอย่างมีน้ำตาล เราก็มีกินนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ใน สิบสี่ วันค่ะ เราไม่ได้กินเลย แล้วเราก็สามารถอยู่ได้สบายๆ แถมรู้สึกดีด้วย ที่สำคัญนะคะ อย่างสามีบุตรอย่างเงี้ยค่ะ จากคนที่ติดน้ำตาลมา สามสิบ กว่าปี ใน สิบสี่ วันไม่แตะน้ำตาลเลยค่ะ ฉะนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพ อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์จากบุตรนะคะ คราวนี้ค่ะ ไปฟังผลลัพธ์จากอีกหลายๆท่านนะคะ ทั้งคนไทยและต่างชาตินะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยและได้ร่วม สิบสี่ วันรีเซ็ตไปพร้อมๆกับบุตรค่ะ คนแรกค่ะคือสามีบุตรเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าจากคนที่ติดน้ำตาลมา สามสิบ กว่าปี ใน สิบสี่ วันเขาหยุดน้ำตาลได้เลยนะคะ ก็ไปฟังกันดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงค่ะ
เป็นไงคะทอมผลลัพธ์จาก สิบสี่ วันรู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกว่าหลังจากที่ผ่านมา สิบสี่ วันนะครับ เรากินน้ำตาลน้อยลงจริงๆ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าตัวมันจะเบาๆหน่อย มีความรู้สึกว่ามันมัน light ๆรู้สึกว่าตัวเอง healthy ขึ้นมาทันทีในช่วง สิบสี่ วัน แล้วก็หน้าครับปกติผมมันจะมีสิวขึ้นอยู่บ้าง เพราะเราก็จะรู้แล้วว่าเราก็ไม่ได้แบบคุมอาหารมาก ในช่วง สิบสี่ วันสิวไม่ได้ขึ้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ยจะค่อนข้างใสกว่าปกติในช่วงหลังผ่าน สิบสี่ วันนี้ไป นะครับ
คนที่สองค่ะคือพี่เก๋ค่ะทุกคนซึ่งพี่เก๋เนี่ยในวัย ห้าสิบ กว่านะคะ ปกติก็คือไม่ได้รักอาหารสุขภาพเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ชอบกินมากนักกินเลยทีเดียว แล้วก็รู้สึกว่ามีน้ำหนักเยอะ แต่ปรากฏว่าใน สิบสี่ วันพี่เก๋น้ำหนักลดลงไป สอง โลค่ะ ทุกคนไปฟังพี่เก๋กัน
สิ่งที่พี่เก๋ว้าวมากก็คือ สิบสี่ วันนี้น้ำหนักพี่เก๋ลดไป สอง กิโลนะคะ ด้วยการลดแป้ง ลดน้ำตาลใน สิบสี่ วันแค่นั้นเอง แล้วก็ออกกำลังกายทุกวัน สามสิบ นาที พี่เก๋ทำแค่นี้ สิบสี่ วันง่ายมาก ไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วเจอกัน สิบสี่ วัน เอ่อ challenge ครั้งหน้า
คนที่สามค่ะคือราเชลค่ะ ราเชลเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ซึ่งปกติก็คือมีความรู้เรื่องสุขภาพแล้วก็รักสุขภาพค่ะ แต่ว่าก็เป็นคนอารมณ์อร่วยคล้ายๆกันนะคะ รวมถึงด้วยวัยแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ไปดูกันค่ะว่าใน สิบสี่ วันนี้ผลลัพธ์ของเขาคืออะไรค่ะ ที่แน่ๆคือเขาลีนขึ้นผอมลงผิวสวยขึ้นหน้าเด็กลงทุกคน
So I wanted to quickly share the three things I got from the fourteen day reset. Uh, number one is lower water retention. So, um, everything feels looser. My clothes feel looser. Uh, I actually lost about a kilo in my tummy, which was a, a really difficult area to lose weight. So I was really happy about that one. Uh, but generally water retention, like not, not so bloated. I really love that. Number two is energy. I have way more energy. I still drink Ningxia, uh, every day to maintain the energy levels. And I think it's like a knock-on effect. And the third thing is developing better habits. So I'm more conscious when I eat. I've always been quite a conscious, uh, eater, but now even more so. So I love it, like as in more variety of whole foods.
คนที่สี่ค่ะ พี่เคสค่ะ ซึ่งพี่เคสเนี่ยอายุ ห้าสิบสอง แล้วนะคะ ปรากฏว่าในช่วง สิบสี่ วันเนี่ยนะคะ มีแต่คนบอกว่าเขาดูเด็กลงแล้วเซลล์เขาก็เด็กลงด้วยค่ะ เพราะเขาไปวัดที่ยิมมานะคะ ไปฟังพี่เคสกัน
ทำ fourteen day reset กับหนิงเซียแล้วได้อะไรนะคะ อันที่หนึ่งเลย มีคนชมค่ะว่าเด็กลงไม่ใช่เฉพาะใบหน้านะ เด็กลงทั้งตัวค่ะ สองสามคนแล้วที่เจอหน้าเราเราก็ชม อันที่สองก็คือว่ารู้สึกว่าผิวดีขึ้น เพราะว่าดื่มน้ำเยอะมาก อันที่สามก็คือรู้สึกว่าผิวน้อยลง แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่นะคะ อันที่สี่ก็คือได้นิสัยการดื่มน้ำเพราะว่าเดี๋ยวนี้พอถ้าหากว่าดื่มน้ำไม่ถึงสองลิตรอะค่ะมันจะรู้สึกโหยอะแล้วเราต้องรีบกลับไปดื่มรู้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้ขาดน้ำแล้ว
ขั้นสุดท้ายค่ะ พี่เจนนี่ค่ะ พี่เจนนี่เนี่ยมาด้วยปัญหา brain fog นะคะ ก็คือแบบคิดอะไรไม่ค่อยออกสมองตื้อๆ ไม่ค่อยมีพลังงาน ปรากฏว่าพอร่วม สิบสี่ วันรีเซ็ตไม่ใช่แค่รู้สึกดีขึ้น energize ขึ้นนะคะ แต่ของแถมคือน้ำหนักลดลงไป หนึ่ง โลค่ะทุกคน ไปฟังพี่เจนนี่กันค่ะ
เป็นไงบ้างคะผลลัพธ์จาก
โอเค
สิบสี่ วันรีเซ็ต
คือเหตุผลที่พี่จอย สิบสี่วันเซตเนี่ย พี่ต้องการ energy back แล้วก็ brain brain fog แล้วพี่ก็ได้เลยภายใน สาม วัน โอ้ happy มาก แต่ว่าที่ได้เกินมาคือน้ำหนักที่ลงไป หนึ่ง กิโล พี่ว่าหลายคนก็พูด พี่ก็มีความรู้สึกว่าผิวพี่ก็ดี เออมีความสดใส แต่แบบที่แบบสุดยอดมากเลยคือแบบ energize อะมันเนาะเวลามันมันมัน energize แล้วแบบเออมันมีความสุขอะชีวิตมีความสุข
นั่นก็คือส่วนหนึ่งค่ะของผู้ที่ร่วมหนิงเซีย Challenge พร้อมกับบุตรนะคะแล้วก็ได้เกิดผลลัพธ์ ซึ่งหลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยแล้วทำไมมันถึงแบบสิบสี่ วันมันจะได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือต้องบอกก่อนค่ะว่าหนิงเซียเนี่ยเป็น superfood นะคะ เป็นเกากี้ตระกูลดีที่สุด และเป็นเกรดบำบัด และมีพวกเบอร์รี่ด้วย มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ สาย anti aging สายชะลอวัยก็รู้อยู่แล้วว่าการที่เราจะผิวดีสุขภาพดี แล้วมีหน้าตาอ่อนเยาว์เนี่ยต้องทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก ๆสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพมีผิวสวย และมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ สิบสี่ วันรีเซ็ตนี้ก็ perfect เลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วก็แค่สมัครเซตหนิงเซียนะคะ ซึ่งจะได้ cover สิบสี่ วันนี้พอดีนะคะ แล้วเราก็สามารถร่วม fourteen day reset ได้เลยนะคะสำหรับคนไทยนะคะที่อยากได้คู่มือภาษาไทยทำตามง่าย ๆนะคะ บุตรก็ให้สิทธิพิเศษด้วยใครที่เปิดเซตหนิงเซียเนี่ยแล้วก็สามารถสมัครคอร์ส Food Combination ของบุตรได้เลยนะคะ บุตรก็จะทำตาราง สิบสี่ วันให้ไปทำตามเลย จบง่ายๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ ใครฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง มีประสบการณ์ยังไง เราคอมเมนต์มาแชร์กันนะคะ ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Healthy Living by บุตรค่ะ และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย